สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ทั้งพี่น้องทางไทยและทาง สปป.ลาวนะครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับบ่าววันแซ่บนัวครับผม พี่น้องมักก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์นะครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าววันนี้พามากินแซ่บๆครับ เป็นตำบักหุ่งครับพี่น้อง ว้าวเลยครับพี่น้อง ใส่กับตีนไก่ครับ อวบเลยครับพี่น้อง ลวก บ่าววันเอามาลวกเองกับมือนี่ครับพี่น้อง กระนวนดากทางนี้ครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ย ร้านนี้ขอบอกจังซี่แซ่บอีหลีครับพี่น้อง หนังไก่กรอบๆครับพี่น้อง นี่ครับ กินกับผักกาดกรอบเนี่ยครับพี่น้อง ขนมจีนครับผม ข้าวเหนียวทางนี้ครับพี่น้อง นึ่งแล้วใหม่ๆร้อนครับผม มาครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับผม ใส่เลยเลยครับพี่น้อง มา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  หาข้าวมาได้ครับ <laughs> อุ้ย ของมักดีครับพี่น้องนี่ กินทุกมื้อก็ได้ แต่งอย่างดี อาทิตย์ละเทื่อก็ยังดีครับพี่น้อง ให้ได้พ้อนะครับพี่น้อง ของมักครับ มันตำเองกับมือเลยครับพี่น้อง ไปซื้อเขาบ่สะใจครับ มันเน้นๆเฮ็ดกินเองครับพี่น้อง โอ้ คักขนาดครับพี่น้อง ตีนไก่บวบนะครับพี่น้อง มามามา ยังฟินครับพี่น้อง โอ้โห อันนี้ก็อร่อย อันนี้ก็อร่อยนะครับพี่น้อง แซ่บครับผม ใส่ได้เลย ลองขนมจีน ขนมจีนครับพี่น้อง ขนมจีน ขออนุญาตใส่มือด้วยครับพี่น้อง บางวันมันยังสะใจครับ บ่ค่อยมักใส่ช้อนปานใด มันบ่สะใจครับ เข้าท่าครับพี่น้อง ป๊าบ ผมเชื่อว่าเมนูนี้ถูกใจหลายๆคนนะครับ เกิดมากับพ้อกับแม่นแนวนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องเนาะ พ้อกับแม่นบักตำบักหุ่งนี่แหละครับ ของดี ก้อยงัวเขียวครับพี่น้อง <laughs> มาครับพี่น้อง โอ้โห มันมักแบบนี้ครับพี่น้อง มักกินกับเส้น ขออนุญาตเด้อครับพี่น้องนะ คักขนาด คักครับพี่น้อง บ่าววันซื้อมาครับ ตูดไก่ร้านนี้เขาหมักได้แซ่บขนาดครับ สุดยอดครับพี่น้อง บ่มีผิดหวังกินยามใดครับ ข้าวติดมือทุกมื้อโลดครับ แซ่บสุดๆ ครับพี่น้อง ประเภทตำเนี่ย บ่ต้องใส่น้ำเก๊กฮวยเลยครับ ลื่นปึ๊ดคือเก่าครับพี่น้อง สะใจขนาดครับ มันกินแซ่บมันก็มีความสุขนะครับพี่น้องเนาะ การเฮ็ดงานมาเมื่อยกะมีแนวนี้แหละครับ กินข้าวแซ่บ นอนหลับ โอ้ย มีแฮงครับพี่น้อง สดใจ ดีใจหลายครับ กินข้าวแซ่บ มาครับพี่น้อง แซ่บๆ คือจั่งบ่าววันนี่เด้อพี่น้อง กินยามใด นี่ครับ บ่ตำใส่ครับ เอามากินกับได้พี่น้อง เนี่ยครับ กินกับจั่งซี้แหละ ครับ ฟินโคตรครับพี่น้อง ป้า เข้าท่าครับพี่น้องเอ้ย ซุมื้อก็ได้ครับพี่น้องเอ้ย หาดน้ำค้างมาครับ แซ่บครับพี่น้อง สุดยอดครับ ป๊าด เข้าตา ครกบักใหญ่ไหมครับพี่น้อง <laughs> เกลี้ยงตับ หุ่งหน่วยหนึ่งนี่ครับ เหลือแต่บักเขือเทศครับ ป๊าด ฟินครับพี่น้อง โอ้ คักขนาดครับพี่น้องเอ้ย ปากบ่ออกเลยพี่น้อง แซ่บหลาย มันฟินพี่น้อง หยุดบ่ได้ไหมครับ คักขนาดครับ <laughs> อื้อหือ เด็ดครับผม สมอยากครับพี่น้อง แซ่บแฮงครับ <laughs> หมดถาดเลยครับ ตำบักหุ่งครกบักใหญ่ครับพี่น้อง บ้าเว้ย คักขนาดครับผม แซ่บ กินหยังก็แซ่บครับพี่น้อง โอ้ย คัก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 ครับ จัดนะครับพี่น้อง เบิ่งแล้วต้องจัดนะครับ สิได้กินแซ่บกินนัวคือจั่งบ่าววันนี่ครับผม ขอบคุณหลายสำหรับพี่น้องผู้ติดตามรับชมบ่าววันนะครับ บ่าววันขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ ครับพี่น้อง สุดท้ายนี้บ่าววันขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ